และสัญญาณหนึ่งที่มีความน่ากลัวยิ่ง ก็คือสัญญาณที่มีบรรดาผู้รู้ บรรดาปวงปราชญ์เสียชีวิตกันอย่างมากมาย วันนี้เนี่ยเราเห็นได้ทาง Facebook ก็ดี ทางโลกโซเชียลต่างๆนานามากมายก็ดีเราเห็นว่าบรรดาผู้รู้บรรดาปวงปราชญ์บรรดาบุคคลที่มีความรู้ในเรื่องราวของอิสลามต่างเสียชีวิตกันอย่างมากมายอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เอาบรรดาผู้รู้เนี่ยกลับไปในยุคสุดท้ายท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ยืนยันไว้อย่างชัดเจนว่าอินนัลลอฮะลายักบิดุลอิลมะอินติซาอันยันตะซิอุฮุมินซุดูริลอุลามะ แท้จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะไม่ทรงเก็บความรู้ของพระองค์โดยการถอดถอนความรู้ของพระองค์ออกจากหัวอกของบรรดาอุลามะบรรดาพลวงปราชญ์บรรดาผู้รู้ครูอาจารย์ วะลากินยักบิดุลอิลมะบิกับดิลอุลามะแต่ถ้าว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงเก็บความรู้ของพระองค์โดยการที่เก็บบรรดาอุลามะไปหมายความว่าให้บรรดาอุลามะเสียชีวิตกันอย่างมากมายฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราเห็นมากมายว่าบรรดาอุลามะบรรดาปวงปราชญ์ในบรรดาปวงปราชญ์ที่มีความเข้าใจในเรื่องราวของสลัฟบรรดาปวงปราชญ์มากมายที่อยู่กับตำรับตำราของชาวสลัฟเนี่ยต่างเสียชีวิตกันอย่างมากมายวะลากินยักบิดุลอิลมะบิกับดิลอุลามะ พออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเก็บบรรดาผู้รู้ไปเนี่ยบรรดาผู้คนเนี่ยก็ จะเอาบุคคลที่ไม่มีความรู้ขึ้นมาเป็นผู้นำอิตตะคอดันนาสรุอูซัลจูฮาลันบรรดาผู้คนบรรดามนุษย์ต่างเอาบุคคลที่ไม่มีความรู้ บุคคลที่ไม่ได้มีความเข้าใจในเรื่องราวของศาสนาเนี่ยขึ้นมาเป็นผู้นำ อิตตะคอดันนาสรุอูซัลจูฮาลัน แล้วบุคคลที่ขึ้นมาเป็นผู้นำในสภาพที่ไม่มีความรู้เนี่ยพาตัวเองหลงแล้วก็พาบรรดาผู้คนเนี่ยหลงไปด้วยนี่คือสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับเราและอย่างชัดเจนอย่างมากฉะนั้นวันนี้เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญอย่างมากที่เราจะต้องกลับมาส่งเสริมบรรดาเยาวชนบรรดา เด็กๆบรรดาผู้คนทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือใครก็ตามแต่คือให้เราเป็นบุคคลที่มีความตระหนักในเรื่องของการศึกษาหาวิชาความรู้และการศึกษาหาวิชาความรู้ในรูปแบบของชาวสลัฟนั้นเป็นสิ่งที่เราจะต้องย้อนกลับไปดูว่าเขามีแนวทางในการศึกษาหาวิชาความรู้และเขาตระหนักอยู่กับอะไรมากที่สุด ก่อนที่ผมจะพูดถึงแนวทางหรือว่ารูปแบบของการศึกษาหาวิชาความรู้ในรูปแบบของชาวสลัฟผมต้องพูดเป็นพื้นฐานให้พี่น้องได้เข้าใจก่อนว่าอิสลามเนี่ยศาสนาอิสลามเนี่ยเป็นศาสนาที่ส่งเสริมอย่างยิ่งเลยในการที่จะให้บรรดามุสลิมเนี่ยศึกษาหาวิชาความรู้เราจะเห็นได้เลยว่าอายะแรกที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทานลงมาเนี่ยนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เรียกร้องเชิญชวนในบรรดาผู้คนในบรรดามุสลิมผู้ศรัทธานั้น ศึกษาหาวิชาความรู้และสิ่งที่เราทุกคนปฏิเสธไม่ได้ แน่นอนว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจะปฏิบัติที่เราจะกระทำที่เราจะทำในเรื่องของอิบาดะห์ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นการละหมาดการถือศีลอดการบริจาคในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการที่เราจะปฏิบัติสิ่งหนึ่งสิ่งใดนั้นต้องมีวิธีการของมัน ฉะนั้นสำหรับบรรดามุสลิมผู้ศรัทธาทุกๆคนเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องกลับไปดูรูปแบบการศึกษาของคนในยุคอดีต ของคนที่อยู่ในยุค300ปีของบุคคลที่ ยืนยันว่าเป็นชาวซะลาฟุสซอเลห์บุคคลที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงรับรองถึงความประเสริฐของคนเหล่านั้นบุคคลที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงรับรองถึงความดีงามในเรื่องราวของการปฏิบัติคุณงามความดีของบรรดาซะลาฟุสซอเลห์ฉะนั้นเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับคนในยุคแรกๆที่เป็นชาวซะลาฟุสซอเลห์เนี่ยเขามีแนวทางในการปฏิบัติอย่างไรเมื่อเรากลับไปดูเมื่อเราย้อนกลับไปดูแนวทางในเรื่องราวของการปฏิบัติของคนเหล่านั้นเนี่ยเราจะพบเห็นได้ทันทีเลยว่าคนเหล่านั้นมีการปฏิบัติมีการศึกษาหาวิชาความรู้ที่มีข้อสำคัญสำคัญหลายประการด้วยกัน แต่วันนี้เนี่ยผมอยากจะมานำเสนอแค่บางประการด้วยกับเวลาอันน้อยนิดนี้บรรดาชาวซะลาฟุสซอเลห์ในการศึกษาหาวิชาความรู้ของคนเหล่านั้นเนี่ยประการแรกเลยที่เขาจะให้ความตระหนักมากที่สุดเลยก็คือการมีเจตนาที่บริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการศึกษาหาวิชาความรู้ การมีหัวใจอัลอิคลาสเมื่อเราพูดถึงหัวใจอัลอิคลาสเมื่อเราพูดการมีความบริสุทธิ์ใจนั้น การมีความบริสุทธิ์ใจนั้นถือว่าเป็นเงื่อนไขเป็นชูรูตหนึ่ง ของการที่จะทำให้การงานของเราที่เราปฏิบัตินั้นเป็นที่ถูกตอบรับณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และสิ่งที่เราจะต้องรู้การศึกษาหาวิชาความรู้เนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในอิบาดะห์ และในเมื่อมันเป็นอิบาดะห์แล้วสิ่งที่เราจะต้องรู้ว่าอิบาดะห์ทุกๆอิบาดะห์จะต้องมีเงื่อนไขสองประการด้วยกันประการแรกเลยก็คือจะต้องมีมุตาบะห์ มุตาบะห์ประการที่สองจะต้องมีอัลอิคลาสมุตาบะห์ก็คือการปฏิบัติตาม รูปแบบ ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ปฏิบัติ ไม่ว่าจะเป็นการละหมาดไม่ว่าจะเป็นการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนจะเป็นการบริจาคในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตลอดจนบรรดาสิ่งที่เป็นกิจการงานอิบาดะห์ทั้งหมด ตลอดจนสิ่งที่เป็นการรูปแบบการศึกษาหาวิชาความรู้ก็จะต้องเป็นรูปแบบที่มาจากนบีมาจากบรรดาซอฮาบะห์มาจากบรรดาชนชาวซะลาฟุสซอเลห์ทั้งหลายฉะนั้นการมีความบริสุทธิ์ใจเนี่ยเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวไว้ในอัลกุรอาน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวไว้ว่า วะมาอุมิรูอิลลาลิยะบุดุลลอฮะมุคลิซีนะละฮุดดีนะฮุนะฟาอะวะยุกีมุศศอลาตะวะยุตุซซะกาตะ วะซาลิกะดีนุลกัยยิมะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าและพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยไม่ได้ถูกบัญชาใช้ ให้ปฏิบัติอื่นใดเลยนอกเสียจากว่าเพื่อที่จะให้บรรดาพวกเขาเหล่านั้นเคารพสักการะอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามุคลิซีนะละฮุดดีน ในสภาพที่มีหัวใจที่มีความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฮุนะฟาอะวะยุกีมุศศอลาตะวะยุตุซซะกาตะวะซาลิกะดีนุลกัยยิมะ และเป็นผู้ที่อยู่ในแนวทางที่เที่ยงตรงและการดำรงไว้ซึ่งการละหมาด และดำรงไว้ซึ่งการจ่ายซะกาตวะซาลิกะดีนุลกัยยิมะและนั่นแหละคือศาสนาที่เป็นศาสนาที่เที่ยงธรรมที่สุด ฉะนั้นพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลาย สิ่งที่เราจะต้องตระหนักมากที่สุดก็คือ ทุกๆการงานให้เราเป็นบุคคลที่มีความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์